ที่ไหนอยู่เมื่อวานปะ เมื่อวานนะล่ะ แล้วทำไมไม่กินให้อิ่มอ่ะ
เพราะหนูกลัว จ่าจังมันจะ
ฮะ
เพราะหนูกลัวจ่าจังไม่อยาก
เกลี้ยวเลย จ้าเหือดจัง
ป้าก็บอกหนูด้วย
แอมเป็นไงแอมดูยำเป็นไงแอม มีส้มตำไทยด้วยแอมดูนี่ นี่เป็นไงยกถาดมาเลยเจ๊บยกทั้งถาดมาเลย นะแอมนี่ดู
ไก่ไก่ไก่
เป็นไงทำลายไหลไหม
ไก่ไก่ไก่
ไก่
ไก่ทอด
พี่
เป็นไง
เป็นตะกร้าเว้ย
อิม หนูคิดถึงพี่อิมมากเลย
โอ้โห
อื
เหมือนไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเพิ่งเจอกันเมื่อกี้หา
ม
<laughs> มันอยู่ต่างประเทศกันเลยเพิ่งเจอเมื่อกี้นั่นน่ะ
มันอยู่ต่างประเทศเลย คิดถึงพี่อิมด้วย
ทริปนี้นะครับ อยู่ฮักนาคาเฟ่กาญจนบุรีนะครับนี่นะครับ อันนี้เจ้ามือ
ไม่ มีไก่ด้วยพี่อิม
อันนี้เจ้ามือนะครับอันนี้เจ้ามือ
เฮ้ย ฉันลงทัก
อันนี้เจ้ากรรมครับ
พี่ชัยดิพี่ชัยมึง
นี่มีน้ำด้วยมีน้ำ